ตอนนี้เราอยู่กันที่ใน ตัวเมืองปราจีนบุรีนะคะ แถวบริเวณสี่แยกไฟแดงนะคะ เราจะพาทุกคนมารู้จักกับร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานนะคะ ของปราจีนบุรีก็คือร้านธัญรสนะคะ เป็นสาขาที่ 8 นะคะ ร้านนี้บอกว่าเป็นลูกชิ้นที่ทำเองนะคะ คือคนที่เก่าแก่ในปราจีนหรือว่าคนที่มาจังหวัดปราจีนก็มักจะมา ทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้นะคะ เราไปดูว่ามีอะไรบ้าง นะคะ นี่คือทางด้านหน้าร้านนะคะ ก็จะมีเป็นชุดพวกติ่มซำก็สามารถสั่งได้นะคะ แล้วข้างในเราไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ นี่ เมนูของที่ร้านก็คือมีทั้งที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ เรามาดูกัน นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบขนมถ้วย นี่ ก็จะมีขนมถ้วยให้ด้วย เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไป นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพี่เขาทำกันแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
กินเองใช่ปะจะได้เท
ใช่ เราจะมาพาดูนะคะ อันนี้เป็น เส้นเล็ก เส้นเล็กหมู เมนูก็คือเส้นเล็กหมู รวมทุกอย่างนะคะ ใครที่มาจังหวัด ปราจีนบุรีนะคะ ก็อย่าลืม มาที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ในตำนานของปราจีนบุรีก็คือร้านธัญรสนะคะ สาขา 8 นะคะ เชิญชวนทุกคนค่ะ